ใครไม่ชอบเบลลิเฟอร์ใครไม่ชอบเบลลิเฟอร์ผมคนหนึ่งนะครับที่ก็ยังชอบเขาอยู่นะแต่ส่วนมากก็มีคนชอบเขานะครับ แล้วก็ลุงพีนี่ผมดูเป็นครั้งคราวนะเพราะแก อัดคลิปลงช้านะ อะไรนะดูว่า แต่ส่วนคุณที่ ทราบเดี๋ยวถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะ ครับ ขอประทานอภัยนะครับ โอ้ย ติดไว้ก่อน ติดปุ่มสอบไว้ก่อน ไอ้เหี้ยไม่เห็นได้ไงก็วิ่งไปก่อน อีกสองแป๊บนะ ไอ้จึ๊บได้เลย ไม่มีเวลามาเอานี่นะ เปิดขีบมีครับขีบมี เห็นของดีมาหนึ่งอย่าง What the hell บอลนะครับไม่ต้องถามครับ มันจะบอลไปเหี้ย แต่ว่าหลุมดำ ภาคคดี ผมนี่ตึ๊บ เลยนะครับ อย่างเป็น M16 มาอัพคลิปหนึ่งนี่บางทีอาจจะลงมาได้ 4-5 คลิปนะครับ วันในวันเดียวนะครับบางทีผมลงให้ อ๋อเฮียลืมไป มาสเตอร์นี่วะ ลืมนะครับ ซิปหายครับซิปหายจะไปหาซิปนะครับ คุยสัตว์ตลกนะ คิว คนง่ายๆ ป้องกันตัวนี้ ตัวนี้ป้องกัน โอ้โหครับเหม็นมากครับอ้วกทิ้ง อ๋อไม่โดนสักคนนะฮิฮิ มิสนี่แปลว่าน่าจะแปลว่าไม่โดนหรือว่ามิสหรือว่าอะไรสักอย่างมิส ไม่รู้แต่แปลว่าไม่โดนกันแล้วกันนะหรือว่า โจมตีพลาดหรืออะไรสักอย่างครับแต่ละเกมมันก็มีอยู่นะโอ้โหโอ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ อ้าวเล็งไว้เลยนะครับสิงโตผู้หญิง ส่วนไอ้เชี่ยบ้าบอตัวนั้น เชี่ยลุมนะครับ แต่ตัวนี้ครับผมจำได้อยู่ ไอ้เชี่ยนี่ เอาโอ้มึง ตายเชี่ยวะ ทำผิดปะเนี่ย โอ้โหตายเลยใช่ปะตายเลย แรงมาก อันนี้ก็ไอ้เชี่ยอันนี้ดูพลังไปนะ ตัวนี้ครับจำได้ไหม ดอบ อาคาฮอตทุยไอ้สัตว์